ไปไหน
จ้าหนูหนูมานั่งตรงนี้หนูนอนคว่ำแล้วหนูปวดแขน
อย่านอนคว่ำนานๆมันจะปวดหลังแบบ เราจะไปอยู่ท่าไหนนานๆนึกออกปะเราเปลี่ยนเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนท่าบ่อยๆเข้าใจไหม
ค่ะ ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ไม่งั้นมันจะจำเจเออไม่ใช่ไม่งั้นมันจะแบบ เมื่อย เมื่อยไง
หนาว ห้องหนูมันปรับแอร์ไม่ได้อะหนาวหนาว
อ้าวจริงเหรอทำไมอ่ะ
ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าปรับแอร์ก็คือแบบต้อง ต้องปิดเลยอะค่ะพี่หน่อง
ใช่เหรอ ปรับไม่เป็นหรือเปล่า
ไม่ค่ะทำแล้วนะคะกับพี่แจ๊กอะค่ะ
ขนมจะ <laughs> อุ้ยคนนี้ชอบจังเลยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ่านชื่อไม่ทันอ่ะคนนี้ตอบว่าอะไรรู้ป่ะน่า
ได้เลย คิดอะไรทุกคนคิดอะไรดีไม่ได้เลย
จ่ายค่าขนม เป็นค่ารีวิวแทนได้ไหม
ใจเย็น
ได้
ผ้าน่ารัก ผ้าเล็กด้วยนะ ไม่ดูตัวเองเลยอะซื้อผ้าไม่ได้ดูตัวเองเลย แฟนเขาเราเขิน ช่างแอร์ต้องเข้าแล้วใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
สั่งให้แล้วนะจ๊ะ จ่ายเป็นค่ารีวิวนะ
ก็ ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายไปค่ารีวิวคืออะไร <laughs> รีวิวพี่
จาก
ได้ได้พี่ไม่เกี่ยงพี่ไม่เกี่ยง
ค่าเรียน
จากไป
สั่งให้นะสองวันเลย
อุ้ยขอบคุณค่ะพี่หน้อง
รีรีวิวจะถึงยันสิ้นปีเลยไหมเนี่ย
คุณชีสบอลขอบคุณค่ะ
พี่กิฟเป็นนางเงือกอยู่ค่ะวันนี้ ใจเย็นนะคะทุกคน
พี่แจ๊คพี่แจ๊คเอาอันนี้มาจ้ะหนูให้พี่หน่องสั่งให้แต่แต่เราจ่ายตังค์เองนะจ๊ะ
พี่สั่งไปแล้วพี่สั่งไปแล้วพี่สั่งให้แจ็คแล้ว แต่พี่สั่งให้แจ็คเหมือนเดิมอะค่ะไม่ได้ถาม พี่สั่งเมนูไม่ท้านะคะ หรือว่าเปลี่ยนอะไรไหม
เปลี่ยนไหมคะ
ไม่เอาค่ะพี่น้องสั่งอันไหนหนูก็กินอันนั้นแหละค่ะ
น่ารัก